ตอนนี้เวลาผ่านไป 10 นาทีแล้วนะครับ อุณหภูมิในตู้เนี่ยประมาณ 188 องศานะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ clamp meter ตัวนี้นะครับทำการวัดอุณหภูมิด้านในนะครับ ว่าอุณหภูมิเนี่ยประมาณเท่าไหร่ สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมก็ จะมาทำการตรวจเช็คซ่อมเป็นเครื่องอบไก่นะครับ ของไก่ย่าง5ดาวนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ทางเจ้าของเขาแจ้งมาว่าเครื่องอบเนี่ยมัน error นะครับ ก็ อาการเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันก่อนครับผมด้านในเลยครับ ครับผมสำหรับเครื่องอบไก่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีปัญหาว่าตั้งเวลาแล้วเวลาอบไปแล้วเนี่ย เวลายังไม่ครบตามที่ตั้งไว้นะครับ มันก็จะร้องเตือนหรือไม่บางทีเวลามันก็จะค้างอยู่ตำแหน่งนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำให้การอบไก่เนี่ยไม่สุกแล้วก็ไม่ตรงตามเวลาที่ต้องการนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเช็คดูก่อนนะครับ ซึ่ง เครื่องนี้นะ ในคลิปก่อนโน้นนะครับ ผมก็ได้มาทำการซ่อมนะครับ เป็นเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์เสียแล้วก็ตัว buzzer มันไม่ดังนั่นเอง ก็ทำการเปลี่ยนไปตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าตรงนี้มันก็จะเป็นอาการ error นะครับ ทีนี้ผมจะทำการ test อาการเสียให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเบรกเกอร์ขึ้นเลย นี่ on เบรกเกอร์นะครับ นี่ผม on เบรกเกอร์นะครับ ตอนนี้เมื่อเราทำการ on เบรกเกอร์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวควบคุมอุณหภูมิ เป็นตัวหลักเลยนะครับนี่ จะตั้งอุณหภูมิไว้ที่ 200 นะครับ อันนี้เป็นอุณหภูมิที่ว่าในตู้นะครับ 55 องศานะครับนี่นะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นตัว timer เป็นตัวตั้งเวลานะครับ ซึ่งตรงนี้ เขาจะตั้งไว้ที่ 69 นาทีนะครับ ในการอบแต่ละครั้ง ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์นะครับ control ของเครื่องนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้เป็น buzzer นะครับเวลาที่ครบเวลาที่ตั้งไว้นะครับ ตัว buzzer ก็จะดัง แล้วก็ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ของฮีเตอร์นั่นเอง นี่ สังเกตนะครับว่าอุณหภูมิเนี่ยมันจะสูงขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฮีเตอร์ทำงานแล้วก็ตัว blower เนี่ยด้านในจะเป็นพัดลม blower นะครับ เป็นการกระจายความร้อนให้ทั่วตู้นั่นเอง อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ 73 แล้วนะครับ เมื่อครบ 200 องศาเนี่ยถึงที่ตั้งไว้เนี่ย มันก็จะสั่งให้ฮีเตอร์หยุดทำงานนั่นเอง นี่สังเกตนะครับ ตรงนี้เวลาขึ้นมา 1 นาทีแล้วนะครับเห็นนะ เวลาขึ้นมา 1 นาทีละ จากที่อาการที่มันเสียเนี่ยมัน error เนี่ย เวลาตรงนี้นะบางทีเนี่ย นะครับ 10 นาทีเนี่ยมันก็ค้างอยู่ นะครับบางทีอยู่ที่ประมาณ60นาทีเนี่ย เหลืออีก9นาทีเนี่ยมันก็ร้องแล้วนะครับ buzzer ดังละคือตัดการทำงานแล้วนะครับ ตอนนี้2นาทีแล้ว คืออาการตรงนี้นะครับ มันไม่ได้เป็นตลอดเวลา แต่มันจะเป็นบางครั้งบางวันก็ไม่เป็นเลยแต่บางวันก็จะเป็นบ่อยมาก ต้องทำการ ปิดเบรกเกอร์แล้วก็เอา on ขึ้นใหม่ทุกครั้งนะครับ นี่ นะครับ อาการเสียในลักษณะแบบนี้นะถ้ามันเป็นตลอดเวลาเนี่ย เราจะสามารถเช็คแล้วก็วิเคราะห์อาการเสียได้ง่ายมากแต่ถ้าเป็นบางครั้งเนี่ยก็ต้องอาศัย สังเกตการทำงานแล้วก็วิเคราะห์นะครับ เนี่ยตอนนี้ผ่านมา4นาทีแล้วนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการตรวจเช็คชุด control เบื้องต้นนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รู้หลักการทำงานโดยรวมก่อนนะครับผมนี่ เปิดฝาดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านข้างนะครับ ชุด control ตรงนี้ไอตัวควบคุมอุณหภูมิเนี่ยเป็นตัวควบคุมหลักนี่นะครับ นี่ ก็จะสั่งนะครับเวลาที่ตอนนี้ชุด control จะสั่งให้ตัว Solid State Relay นะครับเป็นรีเลย์อิเล็กทรอนิกส์ ในการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับตัวฮีเตอร์นะครับฮีเตอร์จะอยู่ด้านในนะครับแล้วก็จะมีตัว temp นะครับตัว thermo นี่สาย thermo ตัวนี้นะครับนี่ จะต่อเข้าไปด้านในตู้นะเป็นตัวเช็คอุณหภูมินะครับแล้วก็ส่งสัญญาณมาให้ตัวควบคุมเนี่ยแสดงผลนะครับว่าตอนนี้กี่องศาแล้วนั่นเองนะครับ ตัว timer นี่ก็เป็นตัวตั้งเวลานะครับก็ไม่มีอะไรนะครับชุด control ก็มีประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองทำการวัดกระแสดูนะครับ ว่าเครื่องนี้ ฮีเตอร์กินกระแสกี่แอมป์ ครับผมนี่นะครับผมจะใช้ clamp meter นะครับรุ่น Unity 204 Plus นะ ตั้งปรับวัดกระแสนะครับกระแสไฟฟ้าก็คือนี่ผมตั้งไปเลยนะครับ ปรับย่าน AC นะครับกดปุ่มสีเหลืองนี่ AC แอมป์นะครับ ก็ สาย ฮีเตอร์ก็ตรงนี้นะครับนี่นะที่ต่อไปยังฮีเตอร์เนี่ย ตรงนี้นะครับ คล้องเลยนะครับ กินกระแสไฟฟ้าประมาณ 16 แอมป์ 16-17 แอมป์นะครับสำหรับ ตัวฮีเตอร์นะครับ นี่อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ว่าเป็นประเภทฮีเตอร์หรือว่าตัวทำความร้อนเนี่ย ในการตัดต่อบ่อยๆเนี่ยเขาจะนิยมใช้เป็น Solid State Relay นะครับในการควบคุมการต่อกระแสไฟฟ้าเพราะว่า Solid State Relay เนี่ยมีคุณสมบัติคือไม่เป็นประกายไฟในการตัดต่อนะครับไม่เหมือนรีเลย์ทั่วไปถ้ารีเลย์ทั่วไปเนี่ยถ้ากระแสสูงๆเนี่ยหน้า contact มันจะเป็นประกายไฟแล้วก็ทำให้ contact เสียเร็วส่วนตัวนี้ นะครับมันเป็นสารกึ่งตัวนำ Solid State Relay นะ เวลาตัดต่อกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันจะไม่มีประกายไฟนะครับแล้วก็ความไวในการตัดต่อเนี่ยนะครับจะเร็วกว่าแล้วก็ใช้งานได้ดีกว่านั่นเองนะครับจึงใช้ Solid State Relay ในการตัดต่อกระแสไฟฟ้าสำหรับ โหลดประเภทต่อเนื่องหรือว่าพวกฮีตเตอร์ทำความร้อนนี่นะครับนี่ นะครับ มันจะเป็นการตัดต่อตลอดเวลานะครับรักษาอุณหภูมิเดี๋ยวดูนะ ถ้าอุณหภูมิใกล้จะถึงจุดเนี่ยนะครับ มันจะเป็นการรักษาอุณหภูมิเดี๋ยวดูนะครับ ถ้าใกล้จะถึงเนี่ยตอนนี้ อุณหภูมิที่188ละ นะครับ มันตัว control มันก็จะสั่งตัดต่อไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ จะตัดต่อตลอดนะครับเห็นไหมสังเกตว่า กระแสเนี่ยจะหายไปนะครับแล้วก็ขึ้นมาที่16แอมป์นี่ นะครับตอนนี้คือตัดการทำงานละแล้วก็ต่อ เป็นการตัดต่อบ่อยๆนั่นเองนะครับ นี่ถ้าเป็นรีเลย์โดยทั่วไปเนี่ยนะครับ หน้า contact อาจจะเสียไปแล้วแต่ว่าตัวนี้เป็นรีเลย์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่า solid state relay นั่นเอง ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ solid state relay นะครับตัวนี้ จะใช้ไฟDC นะครับ4-30 โวลต์เนี่ยนะครับ จ่ายมาจากตัว control นี่แหละครับตัวควบคุมอุณหภูมินี่แหละ สังเกตนะครับตอนนี้เวลาผ่านไป10นาทีแล้วนะครับ อุณหภูมิในตู้เนี่ยประมาณ188องศานะครับ188องศา ตอนนี้เวลาผ่านไป12นาทีนะครับก็ยังไม่ error นะ ตอนนี้เวลาผ่านไป14นาทีนะครับอุณหภูมิก็200องศานะครับ ส่วนอุณหภูมิหน้าตู้ที่ผมวัดตรงนี้168องศานะครับ ท่านผู้ชมสังเกตดูสิครับอุณหภูมิด้านในตู้เนี่ย200องศาดูสิครับ ด้านล่างเนี่ยเป็นพวกน้ำมันนะครับ ที่หยดลงมาเนี่ยเดือดเลยนะครับ เห็นไหม เดือดเลยนะครับร้อนมาก ครับผมท่านผู้ชมก็ตรงนี้ก็รอมาประมาณ16-17นาทีแล้ว มันก็ไม่ error นะครับเพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้เป็นตลอดเวลานะครับก็เป็นบางครั้งนะครับเป็นบางจังหวะซึ่งก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนี่ย นะครับก็วิเคราะห์ตามนี้เลยนะครับ สังเกตที่ว่าตอนที่มัน error เนี่ย นะครับเวลาไม่ถึงเนี่ยมันก็ตัดแล้วก็บางทีมันก็ค้างอยู่ตำแหน่งเดิมไปตลอดเนี่ย ซึ่งตรงนี้ผมวิเคราะห์มองว่านะครับน่าจะเป็นอาการเสียหรือว่าเป็นปัญหาที่เกิดจากตัว timer นี่แหละครับที่มัน error จากตัวมันเองนะ ส่วนตัวควบคุมเนี่ยสังเกตจากอุณหภูมิเนี่ย นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ตัดต่อตามปกติเพราะฉะนั้น นะครับเปอร์เซ็นต์โอกาสเสียก็คือตัว timer นะครับผมจะทำการตัดสินใจคือจะเปลี่ยนตัว timer ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเรา จะทำการเปลี่ยน timer เลยครับผมก็ตรงนี้เดี๋ยวปิดเครื่องเลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยน timer เลยนะครับก็ตัวนี้นะครับเราจะต้องทำการถอดซ็อกเก็ต ที่อยู่ด้านในนะครับเพื่อถอดตัว timer ออกมานะครับ ก็สำหรับตัว timer นะครับซ็อกเก็ตตัวนี้นะครับเราถอดออกมาเลย นี่นะครับถอดออกมาแล้วแล้วก็ตัวล็อกออกนะครับเราก็จะสามารถ ถอดได้เลยนะครับถอดจากด้านหน้าเลยนะครับนี่นะ นี่ ถอดออกมาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ปัญหาก็คือว่าตัว timer รุ่นนี้นะครับ สั่งจาก เพจออนไลน์มานะครับซึ่งหารุ่นนี้มันไม่มีนะครับมันเป็นเพจต่างประเทศ นะครับที่มีก็คือรุ่นนี้ เพราะว่าตรงนี้นะครับทางเจ้าของจำเป็นต้องใช้เครื่องนะครับเพราะมัน error บ่อยก็จะเป็นปัญหานั่นเองก็เลยจะใช้รุ่นนี้แทนนะครับ นี่สังเกตว่าสำหรับรุ่นนี้ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสรุ่นนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เบ้าล็อกเนี่ยมันจะคนละขนาดกัน แต่ว่าตำแหน่งขาของรีเลย์เนี่ย นะครับเป็นสเปคเดียวกันนะสามารถเสียบแทนกันได้เลยนะครับนี่ผมจะลองเสียบให้ดูนะ นี่ ก็เสียบแทนกันได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาตัวนี้ก็ สามารถ เสียบ ตรงซ็อกเก็ตเดิมได้เลยนะครับแต่ว่าปัญหาคือเบ้าตรงนี้นะครับท่านผู้ชมสังเกตตรงนี้นะ ครับ เบ้าของตัวรีเลย์เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมตัว รีเลย์ตัวใหม่เนี่ยตัว timer ตัวใหม่เนี่ย มันมีขนาดเล็กกว่านะครับ เล็กกว่า ความกว้างนะมันเล็กกว่านั่นเองเป็นผืนผ้า ส่วนตัวเก่าเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันจะใส่พอดีเลยนะครับนี่นะ แต่ว่า นี่ ก็ตรงนี้จะใช้งานตัวนี้เป็นการชั่วคราวไปก่อนนะครับเพื่อ ทำการนะครับรออะไหล่รอตัว timer ตัวนี้นะครับถ้ามีก็จะเปลี่ยนเป็นสเปคเดิมนะครับ แต่ตรงนี้ได้ทำการเจาะรูไว้นะครับนี่เพื่อทำการใช้ cable tie รัด ให้ใช้งานได้นะครับนี่นะเป็นการยึดนั่นเอง ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ cable tie รัดเลย นี่ก็เอา cable tie รัดจากข้างในมานะครับ สอดจากข้างในมาก่อน ตรงนี้นะครับ2 อันนะครับ นี่ ก็ด้านในเนี่ย cable tie ต้องต่อกันอีกเส้นหนึ่งครับเพราะว่า ต้องใช้เส้นยาวหน่อยนึงนะครับ ก็จัดตำแหน่งให้มัน center ตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้มัน cable tie รัดเลย ดึงนะครับ นี่ ก็จะใช้แบบนี้ นะครับเป็นการชั่วคราวไปก่อนนะครับเพื่อให้เครื่องสามารถใช้งานได้ตามปกตินั่นเองนะครับผม ทดลองการใช้งานนะครับเปิดเบรกเกอร์ ดูลักษณะนี่ อันนี้หน่วยวินาทีนะครับผม6 7 นี่ เมื่อครบเวลาแล้วนะครับก็จะสั่งให้ buzzer นี่นะครับ ทำงานนั่นเอง20 วินาที ก็ใช้งานได้เหมือนกับ timer ตัวเดิมทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้เบ้า ในการใส่ตำแหน่งเดิมเนี่ย นะครับมันไม่เหมือนกันนะครับขนาดเล็กกว่าก็จะใช้ตรงนี้นะครับชั่วคราวไปก่อนนะครับ รอให้ตัว timer นะครับที่เป็นสเปครุ่นเดียวกันมา ค่อยมาเปลี่ยนอีกทีนะครับผม ก็ค่อยดู ลักษณะการทำงานแล้วก็ตามเช็คอาการอีกทีนะครับว่าการใช้งานเนี่ยมันเจอ error เหมือนเดิมอีกหรือไม่นะครับหลังจากที่ทำการเปลี่ยนตัว timer ตัวนี้ไปก็ต้อง test การใช้งานไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับท่านผู้ชมนะครับเป็นแนวทางการแก้ไขเบื้องต้นนะครับตรงนี้หากผิดพลาดตรงจุดไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม ดีครับ